สวัสดีครับก็วันนี้นะครับน้าพามาปักสมอกันที่ นี่นะครับกรมอุทยานแห่งชาตินะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่านะครับเขาแผงม้าเนาะก็จะเป็นหรือเราจะรู้จักกันในนามว่าเขาแผงม้าเนาะจุดชมกระทิงนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับน้าได้เอา เสานะครับขึ้นมาเทสนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เสาที่มีความยาว 1.80 เมตรนะครับก็เดี๋ยวแล้วที่นี่ก็ค่อนข้างลมแรงครับเดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวน้าจะพาไปชมบรรยากาศโดยรอบอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปน้าจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าสถานที่กางเต็นท์เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ภาพโดยรวมนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับ
ก็เดี๋ยวก่อนเราจะมาตั้งเสานะครับ
ไป
เราต้อง ถึงตัว tarp กันก่อนนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น tarp ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ที่นะเพิ่งได้มาใหม่เนาะก็ในส่วนนี้นะครับ เชือกก็จะใช้เป็นพาราคอตนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูนะครับ เราจะใช้เป็นเสาสไลด์นะครับ สูง2เมตร80นะครับ เสาสไลด์นะครับ นี่อีกทีหนึ่งเป็นเสาสไลด์นะครับ ซึ่งไม่ได้มีความ แข็งแรงมากนะครับ พอขึ้นในลักษณะที่เสาสูงและลมแรงนะครับ ก็ งอครับผม ก็เดี๋ยวนะจะเปลี่ยนเป็นเสาต้นที่ใช้ประจำนะครับ ก็เป็น2เมตร40นะครับ ก็ซึ่งเป็นเสา ข้อต่อสวมนะครับ ซึ่งค่อนข้างแข็งแรงเพราะตัวนี้เป็นเสาเหล็กนะครับ แล้วก็ มาเสริมเสาด้านข้างด้วย K2 อีก 2 ต้นนะครับ2เมตร20นะครับ แล้วก็อันนี้เจตานก็กำลัง ลงสมอนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ให้แข็งแรงนะครับ เพราะว่าวันนี้ลมแรงนะครับ ลมแรงมากนะครับสำหรับจุดชมกระทิงตรงนี้นะครับ เดี๋ยว เราก็กาง tarp กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมากางเต็นท์ใต้ tarp กันอีกทีหนึ่งเพราะว่าดูลักษณะแล้วตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับ ซึ่ง ก็ ช่วง camping หน้าฝนนะครับ ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ หลังจากเรากางเสร็จก็เป็นอย่างนี้เลยครับ
นี่นะครับก็ที่น้าพยายามบอกนะครับว่าทำไมเราถึงต้องกาง flysheet หรือ tarp ทุกครั้ง ก่อนที่จะกางเต็นท์นะครับเพราะว่ามันช่วยเราได้นะครับในเหตุการณ์ที่ฝนตกหรือแดดแรงจริงๆนะครับ เรามีร่มของเราอยู่นะครับเราก็จะสามารถใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตกลางแจ้งได้อย่าง สะดวกนะครับมากขึ้นเนาะก็ นี่นะครับ ทุกคนควรมีติดไว้นะครับ ใช้ไม่ใช้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งตามสถานการณ์ แต่ถ้า ต้องการใช้แล้วมันไม่มีอันนี้จะ เป็น วุ่นวายหน่อยนะครับ ก็จะเฉอะแฉะเลอะเทอะนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำอะไรใต้พื้นที่ทาร์ปหรือพื้นที่แห้งของเราได้เลยนะครับ เนาะ ครับ เจตานก็ใส่เสื้อกันฝนไปเอา เก้าอี้นะครับ มาแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศกันไป พลางๆก่อนนะครับ ก็หลังจากฝนตกเรียบร้อยแล้วนะก็บรรยากาศก็จะมีหมอก ฟุ้งๆอยู่ครับ อยู่ ปลายเขาด้านไกลๆด้วยนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวก็อาจจะพาขึ้นไปชมกระทิงครับ จุดที่จะขึ้นไปชมกระทิงนะครับ ก็ สำหรับจุดนี้นะครับที่เจ้าหน้าที่เขาก็จะมี กล้องสโคปมาไว้ให้เรานะครับทั้ง ตอนช่วงที่ชมกระทิงก็คือช่วงเช้าแล้วก็ ช่วงเย็นนะครับ อันนี้เดี๋ยวน่าจะพาขึ้นไปดูที่จุดนะครับ ก็จะมี ตัว มัสคอตนะครับของที่ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น กระทิงใหญ่นะครับ ที่เป็นรูปปั้นนะครับ ก็สำหรับ ตอนนี้นะครับ ก็ทางพี่เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้เตรียมกล้องเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันไปพลางๆก่อนที่ พอช่วงเย็นหรือช่วงเช้า นะครับ เราจะมาขึ้นมาชมกระทิงกันบนนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ เราจะมาชมกระทิงกันได้นะครับ ก็จะมี terrace หรือ เขาเรียก stand ยื่นออกไปด้านหน้านะครับ เพื่อที่เป็นจุด ชมวิวนะครับ ภาพรวมของเขาแผงม้านะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แต่ก็มีแดดบ้างนะครับ ก็เลยทำให้เรามีโอกาสได้เห็นลุงกินน้ำนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ซึ่ง วัวกระทิงก็อยู่ตรงสูงลุงกินน้ำเลยเดี๋ยวนะจะซูมเข้าไปให้ดูนะ เห็นไหมครับนะครับ ฝูงหนึ่งเลยนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ฝูงนั้นกระจุกนั้นนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตอนที่เราได้ส่องกล้องชมกระทิงกันนะครับ ก็จะเห็นแบบ ใกล้ชิดมากนะครับ แต่ว่าต้องผ่านกล้องสโคปนะครับ หรือไม่ใครมีกล้องที่เป็น
เลนส์สำหรับซูมนะครับก็สามารถเอามาใช้ได้นะครับ
นี่ไปอยู่กับแมวทั้งคู่ เลยอ่ะ
ก็เตรียมอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับ ซึ่งณ จุดนี้นะครับก็จะมองเห็นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
มันจะกินลม
ที่เจ้าหน้าที่จะเอากล้องสโคปนะครับ มาตั้งไว้ให้แต่ก็อาจจะต้องต่อคิวกันดูนะครับ เพราะว่า จำนวนของกล้องก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ใช้ ความสามารถนะครับ ปรับกล้องเอาเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มัน เหมาะสมกับสายตาเรานะครับ แต่ส่วนหลักๆนะครับเขา ห้ามเราปรับเองนะครับ ก็แจ้งพี่เจ้าหน้าที่ได้นะครับ เพื่อที่จะ ปรับไปทางซ้ายหรือไปทางขวา หรือต้องการเห็นกระทิงฝูงไหนนะครับ ก็แจ้งพี่เจ้าหน้าที่เพื่อให้มาปรับให้นะครับ แล้วก็ต่อคิวกันนะครับ อย่าแย่งกันนะครับ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนๆที่มารอชมได้ชมด้วยนะครับสำหรับจุดนี้เนาะนะก็แนะนำไว้แค่นี้นะครับ ก็ชมกระทิงกันไปก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสโคปที่พี่ๆจะเตรียมไปให้เรานะครับสำหรับส่องกระทิงนะครับ ซึ่งตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ แดดก็ออกซึ่งก็เลยเก็บสโคปเข้ามาก่อนช่วงท้ายคลิปและช่วงสรุปวิดีโอนี้นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ แฟนๆของช่องน้าจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับจุดกางเต็นท์นะครับ จุดสกัดเขาแผงม้านะครับ ก็สำหรับจุดชมกระทิงตรงนี้นะครับ ก็หนึ่งเลยที่แฟนๆน้าจะได้คือได้มาดูกระทิงนะครับ ตัวเป็นๆนะครับ แล้วก็มีสโคปให้ใช้ ฟรีนะครับพี่เจ้าหน้าที่จะมาตั้งให้ ช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับ ก็เข้ามา ชมกันได้นะครับ ก็จะเห็นกระทิงแบบ ใกล้ชิดนะครับ ตัวเป็นๆแล้วซึ่งในวันที่ค่อนข้างเงียบนะครับ ก็จะได้ชมแบบใกล้ชิดเขาจะเข้ามาเล็มหญ้าอยู่ติดริมรั้วเลยนะครับ อันนี้สิ่งที่จะได้และกิจกรรมหนึ่งนะครับ ก็คือได้ชมกระทิงนะครับ แล้วก็อาจจะมีสัตว์อื่นๆเข้ามานะครับ แล้วก็ มีแมวนะครับมีแมวมาเดินเล่นนะครับ 2-3 ตัวนะครับ ให้เราพอได้ สัมผัสความน่ารักนะครับของน้องแมวเนาะ โอเค คราวนี้เข้าเรื่องกันดีกว่า มาพูดถึงลานกางเต็นท์นะครับ ค่าบริการนะครับสำหรับ 2 คนนะครับ ก็คือ 180 บาทนะครับ ก็สำหรับจุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับ 1 คืนเนาะ แล้วก็ ไม่สามารถ จองสถานที่ได้นะครับสำหรับจุดกางเต็นท์เนาะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ขึ้นก็เข้ามาเลือกสถานที่เอานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ลานกางเต็นท์ ภาพรวมเนาะก็เป็นลาน โล่ง นะครับลานโล่งไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ ก็จะ ถ้าจำเป็นที่มากางตั้งแต่ช่วงเย็น ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าไม่ร้อนมากแต่ถ้าตั้งมาตั้งแต่เช้าหรือกลางวันเนี่ยควรมี tarp หรือ flysheet มานะครับ อันนี้จะดีมากนะครับ เพราะว่าค่อนข้างอากาศร้อนนะครับเนาะเพราะมันเป็นที่โล่งถ้าเกิดในช่วงร้อนเนี่ยก็จะร้อนมากนะครับ ให้มี tarp หรือ flysheet มาเนาะดินที่ปักสมอก็เป็นดินค่อนข้างเป็นดินร่วนปนหิน หินเล็กๆนะครับ ก็ปักสมอได้ดีนะครับ แล้วก็ลมแรงนะครับ ลมแรงนะลืมบอกเตรียม อุปกรณ์ที่มีความแข็งแรงมาเชือกนะครับ ก็เป็นพาราคอตได้จะดีมากนะครับ เสาเป็นอลูมิเนียมหรือเสาเหล็กที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ และไม่สูงมากเนาะแล้วก็ สมอมีความยาวมีความแข็งแรงนะครับ เตรียมมาเนาะพวกนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับณตอนนี้ร้านสวัสดิการนะครับ ปิดปรับปรุงนะครับให้เตรียมของกินมานะครับ เพราะว่า ค่อนข้างลงไป ไกลสักนิดเล็กน้อย ถ้าเกิดว่าต้องซื้อของกินนะครับ ก็ เตรียมขึ้นมาเลยจะดีมากนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากให้ดูแลสุขภาพเนาะนี่เข้าหน้าฝนแล้วแคมปิ้งหน้าฝนนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะ ไม่สบายได้อย่างน้านี่ครับ ก็สรุปข้อมูลนะครับ เพื่อแฟนๆถึงจะตากฝนก็ยอมนะครับ แล้วก็ จบคลิปกันด้วยนะครับ เจ้ากระทิงตัวนี้นะครับ เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ว่าน้าจะพาไปจุดไหนอีกไปกางเต็นท์ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ฝากติดตามกันไว้เลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดี